Raspberry Ketone ชื่อ Raspberry ดูน่ารักดูสวยๆนะคะ จะบอกว่าอันนี้คือชื่อของสารสกัดหรือว่าสารสำคัญ จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้พบแค่ใน Raspberry นะคะ พบในกีวีแอปเปิลอังขอพบในขออภัยค่ะสายแทรกพบในกีวีแอปเปิลองุ่นอะไรอย่างเงี้ยพวกเบอร์รี่ต่างๆด้วย แต่ว่าเขาให้เกียรติราสเบอร์รี่นะคะ เพราะว่าเขาพบนะคะว่าแบบเออพบเป็นครั้งแรกว่ามี Raspberry Ketone อยู่นะ ทีนี้นะคะชื่อคีโตเนี่ยมาจากไหนมาจากนะคะปฏิกิริยาคีโตนะคะ หรือว่าแบบคนที่ทำคีโตอ่ะในช่วงระยะเวลาของการทำคีโตเนี่ยมันจะเกิดแบบนี้ขึ้น มันจะเกิดการที่ไขมันเนี่ยนะคะ มันจะถูกเอาไปใช้เป็นพลังงานได้มากกว่าแป้งอ่าคนที่คีโตชอบทำคือเป็น trick นี้ คือเขาจะไม่ใช้แป้งเป็นพลังงาน เขาจะใช้ไขมันแทน เขาก็เลยจะต้องทานอาหารที่เป็น high fat diet ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้นะคะ หลักการของสารสกัดตัวเนี้ย มันก็เป็นหลักการเดียวกับการทำคีโต คือมันช่วย burning ไขมัน ช่วยใช้ไขมันแทนที่จะใช้ใช้พลังงานจากแป้งจากน้ำตาล โอเคปะนะคะ ข้อดีของเขานะคะบอกแล้วช่วย burning ดี ออกกำลังกายดีกับนักออกกำลังกายนะคะ แต่ว่าข้อเสียของเขาก็เหมือนกันกลุ่ม burning เนี่ยนะจะเป็นกลุ่มที่จะต้องระวังเรื่องคนที่เป็นโรคหัวใจ คนที่แบบเป็นโรคเครียดอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้แบบกระตุ้นทำให้เราแบบมีอัตราการเต้นของหัวใจให้มันเร็วขึ้นอะไรเงี้ย ความดันสูงขึ้นอันเนี้ยก็ไม่ควรที่จะไปยุ่งยากจะไปทานอะไรเงี้ย เรามีอาหารเสริมหลายตัวไม่จำเป็นต้องทานตัวนี้โอเคป่ะนะคะนักกีฬาเนี่ยก็จะชอบใช้คนที่แบบอยู่ในรูปแบบของพวกเอ่ออาหารเสริมที่อยู่ในหมู่นักกีฬาเนี่ยก็ค่อนข้างดีอะไรเงี้ยค่ะนะซึ่งแล้วก็อย่างหนึ่งคือมันช่วยเพิ่มฮอร์โมนนะคะอะพิอะดิโพเนกตินอ่าคือฮอร์โมนอะไรนะฮอร์โมนที่ช่วย burn fat อะนะคะเป็นฮอร์โมนที่แบบเหมือนเซลล์ไขมันอะมันมีประมาณนี้ใช่ปะมันก็ช่วย burn fat นะคะ เพราะฉะนั้นปริมาณไขมันในพุงเราเนี่ยก็จะลดลงตามไปด้วยโอเคปะอ่ะอย่างที่บอกแล้วว่ากลุ่มของ burning เนี่ยมันจะช่วยนะคะทำให้เรานอนไม่หลับทำให้เราใจสั่นได้ทำให้เรากังวลได้ทำให้เกิดความดันในเลือดสูงดังนั้นคนที่เป็นอยู่แล้วรบกวนอย่าทานนะคะทานอย่างอื่นได้เรามีสารสกัดหลายตัวเรามีอาหารเสริมหลายตัวที่ใช้เล่นได้เหมือนกัน